กาแล็กซี่ กลุ่มดาวฤกษ์นับล้านดวงกับสสารระหว่างดาว อันประกอบด้วยฝุ่น แก๊ส และสสารมืด รวมอยู่ด้วยกันด้วยแรงโน้มถ่วง Chorus กลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อสร้างเสียงเพลงและความสุข เมื่อสองอย่างนี้มารวมกัน มันก็เปรียบเหมือนกับว่ากลุ่มดาวดวงเล็กใหญ่ในอวกาศที่สร้างเสียงเพลงและความสุขสู่ทุกๆคน
Galaxy Chorus <laughs>
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Galaxy Chorus ค่ะ วันนี้พวกเราชาว Galaxy Chorus จะมาเปิดรับสมาชิกเพื่อมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสียงเพลงและความสุขให้ทุกๆคนค่ะ เรามาฟังรายละเอียดต่างๆกันเลยนะคะ สายที่รับก็มีดังนี้ค่ะ
สายร้องหรือ vocal คุณสมบัติของสายนี้ก็เหมือนกับที่ Chorus อื่นๆต้องการทั่วไปเลยค่ะ คือมีความรับผิดชอบและความตั้งใจทำงาน มีความสามารถในการร้องเพลงและสื่อถึงอารมณ์เพลงต่างๆค่ะ มีอุปกรณ์ในการอัดเพลงและที่สำคัญมีใจรักค่ะ รับเพิ่มจำนวน 3 ท่านค่ะ โดยรับเป็นเพศชาย 2 ท่านและเพศหญิง 1 ท่าน สำหรับท่านที่กำลังสนใจรีบติดต่อเลยนะคะ เพราะเรากำลังจะไปสาย Illust กันแล้วค่ะ สายวาดหรือ Illust คุณสมบัติของสายนี้ก็คล้ายกับสายร้องเลยค่ะ คือมีความรับผิดชอบและตั้งใจทำงาน มีความสามารถในการวาด และมีอุปกรณ์ในการวาด ไม่ว่าจะเป็นเมาส์หนูธรรมดาหรือเมาส์ปากกา รับเพิ่มจำนวน1ท่านค่ะ ไม่ระบุเพศนะคะ เพศชาย เพศหญิง เพศที่3ก็มาค่ะ ขอแค่มีใจรักก็พอแล้วอะนะ ลาปินขอส่งต่อให้ยูเมซังเลยนะคะ ลาปินนั้นเสียงแหบแล้วค่ะ
ค่ะ มาพูดถึงสาย mix หรือ Mix and Mastering กันบ้างค่ะ คุณสมบัติที่มีคือต้องมีความรับผิดชอบและตั้งใจทำงาน มีความสามารถในการ mix เสียง และมีโปรแกรมที่ใช้ในการ mix เสียงค่ะ รับเพิ่มจำนวน1คนค่ะ โดยรับเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ค่ะ และแล้วก็ถึงสายสุดท้ายที่เปิดรับสมัครนะคะ นั่นก็คือ ค่ะ นั่นก็คือสายทีวีหรือแอนิเมชันนั่นเองค่ะ คุณสมบัติก็คล้ายๆกับทุกสายที่กล่าวมาข้างต้นเลยค่ะ คือมีความรับผิดชอบและตั้งใจทำงาน มีความสามารถในการทำวิดีโอประกอบเพลง และมีโปรแกรมที่ใช้ในการทำวิดีโอค่ะ รับเพิ่มจำนวน1คนค่ะ โดยรับเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ค่ะ
เมื่อทราบข้อมูลของสายต่างๆแล้วก็มาทราบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกันนะคะ
Chorus ของเราไม่รับคนที่ดอง Chorus หรือดองงานนะคะ อยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานกันจริงๆ เพื่อที่จะพัฒนาไปด้วยกัน ค่ะ
Chorus ของเราอยู่กันแบบกันเอง โดยที่ทุกคนสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องรวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกันค่ะ มาสมัครเพื่อเป็นสมาชิก
พูดด้วย
Chorus นี้ด้วยกันนะคะ
พูดด้วยเขาก็อยากพูดด้วยนะ
ถึงแม้ว่า Chorus เราจะเป็น Chorus เล็กๆที่ยังมีผลงานไม่มาก
พูดด้วย
แต่ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ
พูดด้วย
Chorus เรานะคะ
เขาก็พูดด้วยไง
ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะคะ
พูดด้วย พูด
ออกไป ออกไป ออกไป
ก็จะพูดด้วยอ่ะ
ออกไป ถ้าสนใจก็มาสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ love love จุบจุบเย่เย่